อยู่ที่ทิพย์
โอ๊ยขอโทษ
ไม่เป็นไร
ถ่ายวิดีโอ
ไม่เป็นไร เบิ่งสาวงาม แต่งตัวยังสี่สิไป เข้าป่า แต่งตัวคุณนายมากนะคะ เข้าป่าแต่ละคนนะคะ ดูสิลายดอกดอก
อากาศมีทุกคน
ดักกันจริงดักมาก <laughs> แน่ใจนะว่าพวกเธอเข้าป่าทำอะไรกันเนี่ย อย่าบอกว่าเข้าป่าไปเบิ้งเฮดเดอสู่ ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา โต๊ะกระจายเบิด
จักไปตบ
ฮะ ใส่ละอึง เดี๋ยวเบิ่งเขาว่ามีอึงสิได้ฮะ
แล้วเราเขียนตะปา
อ๋อ <laughs> เสียงยังบ่ดี
อันนี้ดอกของดอกน่ารักมากเนาะ
ดอกอะไร มีก็ walk around walk around นะคะ <laughs> มี walk around อยู่ มีดูสิว่ามันจะมีภาคอะไรไหม บนในบนโนนนะคะ นี่เดินมากันทำไมเนี่ยปาก มันก็แจะๆเลยนะคะ
แฉะไหม
แจะ แค่จะออกมาดูว่ามันมีผักอะไร มันจะมีบ้านร้างอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้เบิ้งบ้านร้าง นี่ค่ะ มันร้างตรงนี้อาจจะเป็นสงครามสมัยโลกครั้งที่สอง เพราะเมืองนี้มันเป็นเมืองนี้เป็นเมืองที่โดน
จุดแล้วเราก็จะ
ระเบิดหนักมากนะคะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ระเบิดลงคือเมืองทั้งเมืองพังหมดเลย
มาเดินป่าคุยเรื่องระเบิด
เอาไม่ คือพูดให้ฟัง ว่าเมืองนัมซุสอะ เป็นเมืองที่โดนระเบิดหนักมากที่สุด สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อันนี้คือป่าเห็ดเรานะคะ แต่ว่าตอนที่แน่ๆคือมันยังไม่เห็นเห็ด เอ๊ะ อันนี้เหมือนผักไหมเนาะ แบบเหมือนผัก มันน่ากินไหมเนี่ย
อุ้ยเจดอกมันสวยนะอันเนี้ย
เฮ้ย มันเหมือนผักจริงนะเนี่ย ใครรู้ใช่ผักไหม
อันนี้แมนปะนี่
นี่นะคะโอ้ยนี่ไง แต่เห็นแล้วนะคะ อันนี้ยอดอ่อน อุ้ยได้แล้วยอดอ่อน เอายอดอ่อนไปกินกับส้มตำนะคะ มีอีกไหมน้อง
นี่ใช่ยอดผักกูดไหมเจ๊
เนี่ยผักเนี้ย เหมือนผักน่ากินได้นะ ฮะ
แต่ว่ามันบานแล้วนะ ไม่รู้ใช่ผักกูดไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มาส่องดูก่อน
เดี๋ยวนะคะ เนี่ยพี่เห็นยอดอ่อนอ่ะ มันน่ากิน
เอาไปแกงเผ็ดมันจะเหมือนรสชาติเหมือนผักติ้วบ้านเรา
แกงเห็ดอร่อยนะผักติ้วอ่ะ
ใช่ลูกกินกับส้มตำ
อุ้ย อันไหนมันแก่ไปมันก็ ไม่โองอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่อนอิลี อุ้ยอ่อนมากอ่อนอ่อนจริงๆ อุ้ยใบสวยด้วยนะคะ ชึบชึบ ไปกินกับตำบักหุ่ง น่าจะเป็นกอ อุ้ย นี่ ไปบึงมองไหม อาแฉะ เดินดูนั่นดูนี่เราเห็นดอกไม้เราก็เก็บภาพสวยๆงามๆฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าธรรมชาตินอร์เวย์แสนจะสวยงามนะคะ โอเค แล้วก็พากันยางกลับบ้านแล้วนะคะ คุเลคุเลคุเลไปแล้วนะคะ เหมือนสาวน้อยมาเดินป่ายังไงไม่รู้อะ
ดอก วันนี้พากันใส่ดอกนะคะ ขนาดนั้นเลยเหรอ หิวขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะเป็นท้องหรือเปล่าคะ ของคิดวะ ปะ คือผิวของเปรี้ยวผักแท้ละ อันนี้ ปานคนทองนะ ยอดสวย ยอดอ่อนๆเก็บใบก็ได้ เอาใบไปกินกับตำบักหุ่ง อย่าไม่เอานะจ๊ะ ตามมาใหม่เบิ่งกันนะไม่อย่างนี้
ป่านอร์เวย์นี่เขียวสมบูรณ์ดีจริงๆ เขียวปี แต่ว่ามาป่าเงี้ยมันไม่มีไอ้นั่นเนาะ ส่วนมากอะอย่างต้นสะเดาอะไรพวกเนี้ยจะไม่ขึ้นนะที่เนี้ย
เป็นบางที่ไว้แล้วแต่มอง
สะเดาอะเราจะหาสะเดายาก
อืม
เอาไว้ในมือ
หืม
ว่าอยู่ที่วาสุดก็ไม่เห็นมองเลย
<laughs>
เป็นได้หลายต้นเลย มันจะโดนคดีบุกรุกป่าไหม ดูของนก
ไปถึง รถแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นจะไปดูปูกันบ้างละ จะไปดูปูกันบ้างละจ้า ไปกันเลย อันนี้นะคะ
เมียนขนาดอยู่ติ
คิดว่าใช่นะ
หนูเคยเห็นในหนังสือที่มันยอดขาวๆกินได้เหมือนกัน
เห็ นตรี เห็นน้องตรีเก็บ เดี๋ยวสิถาม
ถ่ายรูปไปให้นางเบิ่ง
ผู้รู้ก่อนนะคะ ป๊าดหลายอีหลี มายืนงงในดงคะน้า
อาจจะชื่ออื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> เดี๋ยวนะคะวินี่ยอดอ่อนๆ โอ้ หักปัวๆเลยนะเนี่ย โอ้ยแต่มันสูงไป อ๋อนี่ อันนี้คิดอันนี้ อุ้ย ผัก แต่มันยังเล็กเอ้ยมันไม่เล็กนะคะ มีอุ้ยใหญ่มากเลย เยอะทั้งนี้เยอะ มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ <coughs> ใบบัวบกอุ้ย ใบบัวบกนะคะ
ใช่ฝรั่งก็
ฮะ เอ้ยว่าต้องเปลี่ยนกางเกงเอ้ยเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ อู้ยอดอ่อนมาค่ะ เอ้ย มา <coughs> นี่
อุ้ยหอมอ่ะ ค่ะ
จ๋า อะไรคะ
ใช่ฝรั่งหรือเปล่า
ไหน
หอมมากเลย
อย่าง
เนี่ยค่ะตรงดากเราน่ะ
เหรอ
ดมมึงที่หลังงามตรงงามงามไปสั่งหอมหอม
นี่เหรอ
จ้ะ นี่นะเนาะโอ้ยพี่ทิพย์ เจ้ากดให้มันเป็น slow motion ฟิล์ม
เออหอมเหมือน celery เลย
ไปกินได้จะตายเลยเนี่ย หอมไหม คืออะไร
ไม่ทราบค่ะ <laughs> อันนี้เหมือนใบ celery มากเลยใบขึ้นช่ายนะคะ มันกลิ่นมันหอมๆเหมือนขึ้นช่าย เนี่ย
หอมทะเลเอ้ยอันนี้ต้นหอมป่ะ
ฮะ
ต้นหอมไหม
ไหน
เนี่ย
ที่เราอันนี้เหรอ
อ๋อแต่ว่าต้นหอมมันเป็นดอกสีชมพูกลมๆไม่ใช่เหรอ ใช่ เนี่ยคนเหมือนเลย
เนี่ยค่ะ
มันก็เป็น slow motion นะมันต้นหอมเลยพี่ทิพย์
มันกินได้ไหมอ่ะ
เออว่ะ
<coughs> เนี่ยค่ะเรื่องของเรื่องแต่มันหอมมากเลยเนี่ย
ว่าแมนซีแมนสิ
หาผู้รู้อีกแล้วเราจะเก็บไปดีไหมเนี่ย <laughs> มันหอมมันหอมมากมันน่ากินกับน้ำพริกหรืออะไรพวกเนี้ย
หิวกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยดูสิเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเนี่ย ว่าไม่รู้นะคะเดี๋ยว ผักอะไรเดี๋ยวเก็บไปดูก่อน ว่าไม่เคยเก็บนะคะผักเนี่ย ดูสิคะ บ่รู้เลยว่ามันเก็บได้บ่แต่ว่าเก็บแล้ว แบบมันอ่อนอีหลีไหมโอ้ เนี่ยจ้ะ
ไหลไปตั้งหนึ่ง
<coughs>
กดบอกเลยนะกดบอกเลยกดเลย
เออ ในอันเนี้ย ว่าก็ไม่แน่ใจอีก คัน คัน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  <coughs>
อย่าเด้อ ขอตังค์มาบ้านก็มาไปจ่ายค่าฟัน
อ่ะเจ๊